ต้นฉบับคลิปจากมอคค่าให้เสียงพากย์ไทยโดย คุณอันโด ผมผ่านมา7 วันแล้วอย่างนั้นเหรอ จากที่เจ้าอีกานั่นบอกมาแปลว่าตอนนี้เราก็ใกล้ถึงสถานที่สอบแล้วนะสิดูท่าแล้วเราจะมาถึงเป็นคนแรกเหรอมั้ง
แน่แน่มีอะไร มาที่นี่นายใช้เวลากี่วันน่ะ2 วัน
มีเสียงคนคุยอยู่แถวนี้ดูเหมือนว่าผู้เข้าสอบคนอื่นเองก็มาแล้วสินะเดี๋ยวนะมันใช้เวลาเดินทางแค่วันสองวันเองเหรอแล้วทำไมกูใช้เวลาตั้ง7
ฉันวันเดียวเองว่ะ
วันหรือว่าไออีกานั่นมาหลอกกูอีหน่อยค่อยกลับไปตันน้ำก็ได้วะ
ฉันขับมอเตอร์ไซค์มาชั่วโมงเดียวเองก็บ้านแกอยู่ใกล้นี่
คนนี้มันอุ๊ยสวยดูดมากแล้วเป็นลมของถังขยะเหรออุ๊ยไอ้หน้าแกดูเหมือนว่าจะมีพวกมีฝีมือร้ายกาจอยู่ด้วยสินะ
ยินดีต้อนรับทุกคน
ยินดีต้อนรับทุกคน
ขอบคุณที่มาเข้าร่วมการสอบรอบสุดท้าย
ขอบคุณที่มาเข้าร่วมการสอบรอบสุดท้ายโหจากที่ฉันได้ยินมาในการสอบรอบสุดท้ายนี้ จะเป็นการเอาชีวิตรอดในป่าให้ได้จนถึงเช้าใช่ไหมล่ะและสามารถใช้อีกานำทางได้ด้วยแต่ว่าฉันน่ะไม่ต้องใช้มันหรอกเพราะยังไงเราก็มี Star Platinum อยู่การสอบครั้งนี้ก็ไม่ต่างจากลิงกินกล้วยดิบหนึ่งหวีหรอก
เดี๋ยวเข้าป่าก็รู้
เดี๋ยวเข้าป่าก็รู้การสอบนี่มันง่ายจริงๆ <laughs> บ้าเอ้ยดันหลงทางซะได้นี่เราเดินวนอยู่จุดเดิมมา7 วันแล้วนะเนี่ยไม่ถึง7 วันหรอกความจริงแล้วโจทาโร่มันเดินหลงอยู่ในป่าอยู่2 ชั่วโมงบ้าเอ้ยนี่มันน่าเบื่อโคตรๆเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ กว่าจะถึงเช้าคงอีกนานแน่เลยแล้วพลังของเราดันเป็นพลังในการหยุดเวลาซะด้วยเฮ้ยในสถานการณ์แบบนี้พลังหยุดเวลาของเรามันแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่หว่า ให้ตายสิ Star Platinum ของเรามันน่าจะมีพลังแบบว่าสามารถ skip เวลาได้แบบเนี้ยโถ่ย
นั่นมันอ้าวว่าไงทันโจโร่
นี่แก เดียบโล ไม่อยากเชื่อนี่แกก็มาสอบหน่วยพิฆาตอสูรอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ใช่แล้วแล้วฉันนี่แหละคือชายที่จะเป็นเสาหลักคนต่อไปนะ
นี่มันวันมันว่างนักหรือไงวะเนี่ย
<laughs> เป็นอะไรอึ้งนะสิอึ้งกับความฝันสุดยิ่งใหญ่ของท่านเดียบโลคนนี้นะสิและฉันมีข้อเสนอดีๆมาให้ด้วยยังไงเราสองคนมาร่วมมือกันผ่านบททดสอบนี้ไหมล่ะ
ไม่เอาด้วยหรอกฉันไม่ไว้ใจแกแถมฉันไม่ได้อยากเป็นนักล่าอสูรเหมือนแกด้วยแต่ที่ฉันมาเข้าร่วมการสอบงี่เง่านี่เพื่อหาทางช่วยน้องสาวของฉันที่กลายเป็นอสูรไปถ้าคิดจะมากวนฉันแล้วก็แกโดนตันหน้าแน่
นี่น้องสาวแกกลายเป็นอสูรอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าน้องสาวคนนั้นหมายถึงเนซึโกะจังอย่างนั้นเหรอ
แล้วนี่แกรู้ได้ยังไง
ถึงว่าไปหาที่บ้านไม่เห็นเจอมีแต่กองเลือดไม่ต้องห่วงเลยคุณพี่เดี๋ยวเดบโลคนนี้จะช่วยคุณพี่เอง
คุณพี่เหรอ
ไว้ใจผมได้เลยคุณพี่เขย
โอล่ากูว่าแล้วโอล่าตูไม่รับน้องเขยอย่างเอง แม่งคนแรกก็คาเคียวอินจะเคลมแม่เราเดี๋ยวบอลโลกก็จะเคลมน้องสาวเราอีกเหรอวะเนี่ยเฮ้ยแต่ละคนให้มันได้อย่างนี้สิเอาเหอะอย่างนั้นก็จบเรื่องไปคนหนึ่งแล้วล่ะตอนนี้ก็ได้เวลาออกล่าไอ้พวกอสูรบ้านั่นแล้วล่ะมั้ง โอ้ยมันจะทำสถานที่สอบมาใหญ่อะไรขนาดนี้ นี่ฉันเดินมาเกือบ30 นาทีแล้วนะเนี่ยอย่าว่าแต่อสูรเลยแค่ลิงอุรังอุตังยังไม่เจอสักตัว ให้มันได้อย่างนี้สิ ว่าแล้วเชียวว่าไอการสอบนี่มันโคตรงี่เง่าเลย ดูทรงแล้ววันนี้เราคง ได้เดินวนรอบภูเขาเล่นถึงเช้าแน่เลย
<laughs> ตาย
เสียงอะไรวะนั่นน่ะ
<laughs> ได้เวลากินซอยจุตอนเที่ยงคืนแล้ว อุ๊ยนั่นมนุษย์อีกตัวนี่
นั่นมันอสูรเหรอ
<laughs> แต่ก่อนหน้านั้นขอกินซอยจุเพื่อนแกก่อนนะอิตาดาคิมัสอามอีไอพวกกินของดิบ อาโยย <laughs> กินของดิบแล้วยังไงฉันไม่กลัวพยาธิใช้สมองฉันหรอกเพราะฉันเป็นอสูรอสูรสามารถฟื้นตัวเองได้ไม่ตายเพราะกินซอยจุหรอก
เสียงแบบนี้มันเจ้าอสูรนี่มันไม่ได้รับเลือดมาจากเจ้ามูซันแต่มันรับเลือดมาจากเจ้าดีโออย่างนั้นเหรอ
ต่อไปก็ตาแก ทำไมนะจะเห็นคอย
นี่มันแย่แล้ว
อิตาคิมา
ตาแพลตินัมเดอะโร
อะฮะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ แกมัน นี่แกน่ะได้รับเลือดที่ทำให้กลายเป็นอสูรมาจากเจ้าดีโอสินะ
ความรู้สึกคุ้นเคยนี่มันอะไรกันหรือว่าความทรงจำของท่านดีโอที่อยู่ในร่างของเรางั้นเหรอกะแก ทันโจโล นี่แกคิดจะมาขวางท่านดีโออีกแล้วเหรอ
มาขวางงั้นเหรอคนที่มาขวางน่ะแกตั้งหากมาเปลี่ยนคนให้เป็นแวมไพร์กระทั่งในนี้เลยเหรอฉันจะจัดการแกนะเจ้าอสูรของดีโอ
โหทั้งที่เป็นมนุษย์แทนที่จะเดินหนีไปแต่กลับเดินเข้ามาหาอสูรอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ถ้าฉันไม่เดินเข้าไปฉันก็ตันหน้าโง่ๆของแกไม่ได้นะสิ
โหโห ถ้างั้นก็มาลองดูกันว่าแกมีฝีมือแค่ไหนเฮ้ ฮะ บ้านะนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆเจ้าหมอนี่ถึงมาโผล่ต่อหน้าเราได้ล่ะเนี่ย
เอาละมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม
เอ้ยในจังหวะนี้ถ้าเราขยับช้าแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวคนที่จะตายต้องเป็นเราแน่ๆดูท่าเจ้านั่นก็เตรียมพร้อมที่จะโจมตีแล้วแต่ฝั่งเราเองก็ไม่น้อยหน้าหรอกนะเข้ามาเลยสิโจทันโลฉันจะจัดการแกเองยาโอล่ายา โอลาโอลาโอลา
ทั้งพลังและความเร็วขนาดนี้มัน
นะนี่น่ะเหรอพลังที่แท้จริงของชายผู้ชื่อว่าคามาโดะทันโจโร่นะยา
เป็นอสูรแท้ๆมีปัญญาทำได้แค่นี้น่ะเหรอ
นะหน่อยท่านดีโอจะต้องมาล้างแค้นให้ฉันแน่ทันโจโร่
ไปรอล่วงหน้าในนรกได้เลยเพราะอีกไม่นานหลังจากเจ้าคิบุสุจิมุซันนั่น ดีโอหัวหน้าของแกก็จะลงนรกไปด้วยนั่นแหละ อะ เว้ยแล้วไง แล้วตอนนี้เรา อยู่ ที่ไหนล่ะวะเนี่ยกูหลงทางอีกแล้วเหรองานเข้าแล้วไงแล้วทันโจโร่ก็กลับมาหลงทางอีกครั้งทันโจโร่จะสอบผ่านเข้าหน่วยพิฆาตอสูรได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป